สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลพร้อมด้วยนายทรงศักดิ์ทองศรีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย และเข้าร่วมพบปะผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ และผู้บริหารสูงสุดของกระทรวง นายอนุทินบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมที่คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกหนึ่งรายเหตุเกิดในพื้นที่ตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมที่บ้านกำนันคนหนึ่ง ทุกคนคงเห็นและทราบดีว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นต้องช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไรไม่ให้มีระบบเช่นนี้ขึ้นมาทำร้ายชีวิตทำลายความเป็นอยู่ของประชาชนลูกน้องผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งถือปืนเข้ามาสังหารประชาชนชาวบ้านหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐสิ่งเหล่านี้ภายใต้ความเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะพ่อเมืองจะปล่อยให้เกิดขึ้นอีกไม่ได้เราต้องไปดูว่าคนเหล่านี้เข้ามาเป็นกำนันมาเป็นหัวหน้าผู้นำมวลชนได้อย่างไรและจะปล่อยให้มวลชนเดินตามสไตล์คนเหล่านี้แล้วชุมชนและประเทศจะเป็นอย่างไร เรื่องเหล่านี้ภายใต้การบริหารงานของพ่อเมืองจะยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศของเราหรือเราต้องไปดูไปขึ้นบัญชีไปดูประวัติและดูพฤติกรรมใครที่มีพฤติกรรมเยี่ยงนี้จะมาเป็นผู้นำมวลชนไม่ได้มีที่เดียวที่คนเหล่านี้จะอยู่ได้ซึ่งสมัยก่อนอยู่ในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยแต่ตอนนี้อยู่ในสังกัดกระทรวงยุติธรรมแล้วเราต้องส่งไปอยู่ตรงนั้นซึ่งปลายทางเขายินดีที่จะรับคนเหล่านี้ไม่ให้ออกมารบกวนวิถีชีวิตของประชาชนคนไทยที่เรารักสงบและมีแต่ความร่มเย็น
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ